ตอนนั้นที่ผมรีวิวที่เซเว่นแล้วนะครับ ทุกคนเขาอยากดูที่บ้านผมว่าบ้านผมเป็นยังไง ผมก็จัดให้เลยนะครับ นี่ผมรีวิวไปแล้วนะครับ ดูเลย เอ้ย เดี๋ยวแป๊บนึง ผมจะให้ทายนะครับว่า ตัวไหนเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายนะครับ หมดเวลาตอบเลยนะครับ ไม่มีใครตอบเลย ไม่มีใครตอบเลยเชีย โทษที เดี๋ยวมา พอแล้ว
หืม
ขนมยี่ห้อนี้ผมบอกไปแล้วว่าซื้อจากเซเว่นได้เลยนะครับ มันมีจริงนะครับ
ยี่ห้ออะไรอะลูก ชื่ออะไร
หืม
ชื่อว่าอะไร
โอเดนย่า
ถูกต้องโอเดนย่า
ผมคิดว่ามันจะได้อีกหนึ่งใบแต่เขาแถมให้ผมอีกหนึ่งใบ ก็เป็นสี่ใบ
นั้นได้อะไรบ้างช่วยหน่อย
ได้สองอย่าง
ไหน
แล้ว ได้สองรวมกันเป็นสี่ สำหรับคลิปนี้ก็ เราจะรีวิวต่อ
จบยัง
ยังดิ
โอ้ยเหรอ ทำไมคลิปยาวจัง
ประมาณนี้
กินเลยไหมกินเลยไหม
กินเลยไหมอะไรผม
กินโชว์เลยไหมเอากินเอ้ยอร่อยไหมขนมเนี่ย
รูปร่างไปเลย
เฮ้ย เสียงกรอบเลยเว้ย นี่
อร่อย